นี่คนละแข้งเดียวผมก็สองแข้งละ สามแข้งละ คนละแข้งจริง แต่ของผมมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเข้าเหยียดใจด้วยเข้าเหยียดใจเข้าชัดๆนะครับเข้าเหยียดใจแบบนี้ ต่อยโดนเราก็หลบครับคนละแข้งสองแข้งเลยโอ้ยสามแข้งสวัสดีครับมาเทียสเซเว่นมวยไทยนะครับวันนี้นั่งมาดูคลิปที่ผมต่อยกับเสกสรรนะครับเมื่อคืนนั่งมาดูด้วยกันนะครับผมก็ดู ครั้งหนึ่งไปแล้วนะครับเมื่อคืนหลังชกเสร็จผมนั่งดูนะครับแต่ว่าวันนี้อยากมาดูอีกครั้งนะครับแล้วมาดูด้วยกันถ่ายคลิปด้วยครับจะได้อธิบายว่าอยู่บนเวทีเรารู้สึกยังไงแล้วเราดูคลิป หลังชกเสร็จเรารู้สึกยังไงมาดูกันนะครับยกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราได้แข้งซ้ายก่อนแข้งขวาเสกสรร ดูเชิงก่อนโอ้โหเทขา ฉี่ โดนไข่หรือเปล่าไม่รู้ ซ้าย นั่นแหละผมวางแผนว่าจะ ออกฝีมือนะครับแล้วก็ออกมวยซ้ายนะครับอันนี้เป็นไฟที่สองนะครับที่ผมต่อยเป็นมวยซ้ายนะครับไฟที่แล้วที่ต่อยกับเทพบุตรนะครับผมออกมวยซ้ายแต่ผมยังไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่าผมซ้อมมา หลายเดือนอยู่แล้วหลายเดือนแล้วนะครับแต่ ยังไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ไฟนี้รู้สึกแบบถนัดกว่าแล้วมั่นใจกว่าในการชก เป็นมวยซ้ายนะครับลองดูว่าเรา ทำได้ดีหรือเปล่าว่า พลาด ยกแรกก็ตั้งใจว่าจะออกแข้งหนักซ้ายนะครับ เพราะว่าเขารู้พี่เสกสรรเขาไม่ค่อยบางนะครับแต่ เขาก็เก็บอาวุธได้นะครับ แต่ไม่ค่อยยกบังนะครับ ต้องทีบขาทีบหน้าขานะครับ โอ้มีเตะขามี สะดุ้งนะพี่เสกสรรก็สะดุ้งตลอดเลยแบบไม่ค่อยแบบ สะดุ้งแต่แบบไม่สลบ <laughs> เขาเก่ง ปล่อยท้องไปก่อน ซ้าย เขี่ยวตรงต่อย แต่เราได้แข้ง อันนี้ยังยกแรกครับยกแรกก็ปกติก็ไม่เท่าไหร่เนาะ คะแนนก็ไม่ค่อยให้ยกแรกยกหนึ่งยกสอง ซ้ายทีครับ สั่งขวาแต่เราบังนะครับ ก็ซ้ายเตะขา จริงๆแล้วลูกเก่งของเราคือเตะขาขวานะครับแต่ช่วงนี้ ใช้ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าหน้าแข้งขวาชอบแตก บ่อยก็เลยแบบเป็นเหตุผลที่เราเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายนะอันนี้คือเหตุผล หลักๆนะครับให้เราเปลี่ยนเป็นมวยซ้ายนะ เนี่ยต่อยซ้าย เสกสรรเริ่มเดินแล้วเริ่มเดินจะเดินมาโดนแข้งนะครับเดินมาโดนแข้งซ้าย แข้งซ้ายดอกครับ อันนี้โดน ไม่ค่อยชัดครับแข้งขวา ซ้ายโดนอีกทีครับนี่โดน เขี่ยวไม่ได้ต่อยอันนี้เขาได้ครับได้แข้งขวาชัดๆนะครับยอมรับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเดินหรือไม่เดินครับ <laughs> ก็หมดยกละยกหนึ่งหมด ยกที่สองครับ แข้งซ้ายอีกทีครับตรงขวา ต่อยซ้ายอีกทีครับ เขี่ยขา อันนี้พยายามจะต่อยซ้ายแต่ไม่ค่อยถูกครับ ต่อยไม่ค่อยหนักนะตอนนี้ นี่โดนขวาจะคืนนะครับโดนขวาแล้วก็เอาไปคืนซ้ายนะครับ ซ้ายไม่โดนครับ นี่เคลียร์ขาครับพยายามเคลียร์ขาเขา ให้เขาเสียเหลี่ยมนะเสียเปรียบ เสียหลักนะโดนขวาแล้วก็คืนซ้ายอีกครับ ซ้าย แข้งซ้ายที โดนอันนี้โดนขวา คนละแข้งเลยงูฟันศอก ที่เหลี่ยมผมซ้ำฟันศอกซ้ายไอ้ขวาอันนี้โดนแข้งซ้ายทีครับ หมัดโดนหมัดถึง ไม่ค่อยโดนครับหมัดขวา ซ้าย นี่โดนแข้งขวายอมรับครับเตะขา เตะปั๊บในครับเตะปั๊บในไปก่อน โยกยกซ้ายซ้ายไม่ค่อยโดนครับโดนนิดเดียวอันนี้ขวาโดนครับฟันศอก ศอกยังไม่โดนครับไฟเนี้ยศอกแบบ ไม่โดนเลยเสกสรรก็หลบเก่งมากนะศอกนี่ขาโดนชัดๆไปขวาอีกทีครับอีซ้ายซ้ายของผมมาโดนอีกทีครับ ทั้งขาทั้งลำตัวครับ ซ้ายอีกทีครับโอ้ ซ้ายชัดๆนะผม ต่อยซ้ายต่อยเตะซ้ายต่อยซ้ายอันนี้ก็ขวาบังครับแต่สะดุ้งนิดหน่อยนะแต่ยังบังผมยังบังอยู่นะครับสะดุ้งแต่บังนะครับอันนี้มองไม่ค่อยเห็นนะเกิดอะไรขึ้น นี่ต่อยต่อยลำตัวครับต่อยลำตัวคืน ปีศาจก็เดินแล้ว นี่ รู้สึกว่าไม่โดนครับนี่ซ้ายก็เข้าบังครับไม่โดนซ้ายนี่โดนโอ้ยฟันศอกอันนี้ศอกนี้ก็โดนครับ ฝั่งนี้โดนนะโดน บังแล้วก็โตครับบังแล้วก็โตขาครับผมอันนี้โดนขวาผมโดนขวาชัดๆครับ นี่ซ้ายศอกซ้าย ศอกซ้ายที่ไม่โดนแต่ขวาแต่ซ้ายโดนครับซ้ายของผมโดนอีกทีครับแขนซ้ายชัดๆนะครับ จะลูกขวา ขวา โอ้นี่ศอกซ้ายโดนนะครับพี่สัน แลกเข้ากับสับขัดศอกครับนี่เตะซ้ายโดนอีกทีครับผมไปรับเตะขวาเตะขวาก็โดนของเขา เขาก็ขวาโดนอีกทีครับผมคืนซ้ายครับ ขวาของเขานี่แหละเขาได้ขวา รอบสุดท้ายเนี่ยหมดยกพอดีครับ เดี๋ยวไปดูยกที่สามนะครับ ยกที่สามนะครับ ยกที่สามลืมแล้ว คนละแข้งเลยแข้งซ้ายแข้งขวา แข้งซ้ายอีกทีครับ นะครับ นี่ต่อยซ้ายโดนแต่ไม่หนักครับนี่ผมเคลียร์ขาครับ อีสันมาเข่าผมขวาครับขวาก็โดน ทุกที่ครับซ้ายก็โดนอีกทีครับของผมบังขวาครับขึ้นซ้ายซ้ายต่อยซ้ายแต่ซ้ายต่อยซ้ายอีกทีครับโดน ศอกซ้ายและเข่าครับ โว้อัปเปอร์คัตนะครับอัปเปอร์คัตขวา โดนศอกครับแต่เอาคืนศอกครับมีอาการนะ โดนขวานี่โดนจะชัดแต่ซ้ายคืนครับแล้วก็มีซ้ายกับซ้ายเล็กซ้ายกับขวาครับอันนี้เล็กมันครับ มันมากครับขวากับซ้ายครับแต่ผมรู้สึกว่าผม ได้รอบสุดท้ายตลอดนะครับอันนี้ผมเคี้ยวไม่ล้มนะครับเคี้ยวไม่ล้ม ยอมรับครับไม่ล้มครับ นี่ ซ้ายโดนอีกทีครับผมว่านี่ลบไปเลยครับซ้ายโดนฟรีๆครับ อันนี้ขวาโดนครับคืน นี่ผมไม่คืนครับแต่น่าจะ คืนละคืนซ้ายครับ นี่บังครับโดนนะครับบังแล้วก็โดนครับผมบังแล้วก็คืนได้ครับโอ้โหอันนี้แลกศอกไปเลยครับโอ้โห อันนี้โอ้โหเขาหยัดไส้ไปเลยเขาโดนสองดอกครับหยัดไส้สองดอกครับอันนี้ผมหนีไปนิดนึงครับ ซ้ายกับขวาครับผมก็แข้งสุดท้ายตลอดนะครับ อันนี้โหลงศอกสองฟันนะครับนี่แลกศอกเลยครับ ฝั่งของผมไม่ค่อยโดนในวันนี้โดนแบบ โดนไม่ชัดอ่ะ นี่คนละแข้งเดียวผมก็สองแข้งละ สามแข้งละ คนละแข้งจริง แต่ของผมมันรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเขาหยัดใจด้วยเขาหยัดใจเข้าชัดๆนะครับเขาหยัดใจแบบนี้ ต่อยโดนเราก็หลบครับคนละแข้งสองแข้งเลยโอ้ยสามแข้งโอ้นี่หลบได้ครับ คนละแข้งจริงๆครับมันนะครับ อันนี้ไปโดนนักคืนนะครับ อันนี้ ทีไม่ค่อยได้ครับหนึ่งสองคนละทีเลยคนละที คนละทีไม่ค่อยได้ครับ ทีไม่ค่อยถนัดทั้งคู่นะครับคิดว่านะ อันนี้คุณพ่อ อะไรไม่รู้ อันนี้ในครับดูในนิดนึงครับเข้าหยัดซ้ายเข้าหยัดซ้ายอีกทีครับ นี่เทไม่โดนนะอันนี้เตะโดนครับอันนี้คืนแล้วคืนกรดอแล้ว ฟันโดนนะครับเนี่ยสายก็โดนครับสายของผมก็โดนตลอดนะสายพันตลอดนะ เข้าหยัดไส้โอ้อันนี้ โดนกันนะวันนี้โดนกันนะสองแข้งของปีศาจนะครับ เสกสรรได้สองแข้งครับผมได้แข้งเดียวนะเนี่ยโอ้โห สวยปลายยกมันนะครับ สูสีครับสูสีครับ ผมก็รู้สึกว่าได้แบบ ได้แข้งสุดท้ายตลอดนะครับแต่จริงๆก็ มันนะครับมันจริงๆครับ ไปดูยกสี่นะครับ ยกที่สี่นะครับยกที่สี่ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลย ต้นยกมันจะไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่ามันมีป้ายนะครับป้ายยกที่หนึ่งยกที่สองอะไรเงี้ย อันนี้คนละแข้งผมบางนะครับบางแข้งขวาของเขานะครับ อันนี้ผมติดเชือกเยอะไปหน่อยวะ แต่ยังลงแข้งซ้ายตลอดแข้งซ้ายผมโดนตลอดนะนี่เตะขาเกียร์เข้าในครับ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับใน เตะซ้ายอีกทีนะครับโดนเตะขาโดนอีกทีครับอันนี้โดนขวาไปคืนครับคืนซ้ายแล้วก็บังขวาอีกครับ นี่หลบได้แล้วก็ออกหมัดนะครับ หลบหมัดของเขาได้ แล้วโตครับ ทีนี้ก็เราหนีไปเยอะหน่อยหรือเปล่าไม่รู้น่าจะใช่ครับแต่ ผมก็โต้ตลอดนะครับอันนี้ผมก็ ไม่โดนอะไรเลยครับ นั่นแหละคนละทีนี่แหละครับ ทีราคาเลยนะครับ ทีราคานะของผม อ๋อนี่เป็นชุดนะครับโอ้เป็นชุด1 2 3แล้วก็มีเตะซ้ายโดนเต็มๆนะครับอันนี้บังขวาของเขานะครับอันนี้ซ้ายโดนเต็มๆอีกแข้งนะครับอันนี้สวยครับโดนเขาร้อยแต่ผมเอาคืนตลอด1 2 3 4นะครับ ก็คือใดหนึ่งของเขาผมใดของผมได้4นะครับ อันนี้คนละทีนะครับคนละทีแต่ต้องยอมรับว่าเขาเดินเข่งมากนะครับผมหายใจไม่ออกนะตอนนี้ก็เหนื่อยแล้วหายใจไม่ออกครับแต่ยังไหวอยู่ยังโต้ตลอดนะครับผมซ้อมดีมากนะครับอันนี้โดนเกือบไม่โดนครับ น่าจะไม่โดนอันนี้บังได้ครับโตได้นะบังก็โตนะครับบังแล้วก็โตนะครับอันนี้ โดนแล้วก็คืนนะครับอันนี้โดนแล้วก็ ไม่คืนเอ้ยส่วนสองอันนี้หมัดนะครับ เขาได้แข้งตรงนั้นนะผมไม่ได้คืนครับอันนี้ โดนรัดเอวนะ ครับทีไม่ค่อยได้ครับ คุณแม่ <laughs> เฮ้ยอันนี้ บังนะครับเตะไม่โดนเตะบังนะนี่ผมได้สองแข้งนะครับหนึ่งแข้งของเขาสองแข้งของเขา1 2ได้คนละแข้งจริงๆนะคนละแข้งจริงๆครับอันนี้ได้แข้งของเขาคืนนะครับ ผมชัดนี่นะครับผมคิดว่าชัดนะครับผมนะครับ นี่ลบได้ครับของเขา เคลียร์ขา โอ้โหยอมรับว่าของเขาแบบ เขาเก่งนะครับ โอ้โหนี่โดนนะครับแต่ผมก็1 2 ที 3 4นะครับ หมดยกละอีก30วิครับอีก30วิ พี่สันก็เดินตลอดนะไม่เนียนนะโอ้โห ยอมรับว่าเขาแบบ มีแรงเยอะนะครับ อันนี้ผมบังนะครับบังชัดๆนะครับ บังชัดๆนะครับไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนผมก็นี่โดนครับนี่โดนครับ ผมก็1เอาคืนครับเอาคืนเอาคืนนะครับ อันนี้บังนะครับ เสร็จแล้วบังพอดีครับ สนุกครับสนุกครับ ผมก็ไม่แน่ใจครับผมก็คิดว่า โต้ทุกดอกนะครับแต่ไม่ แล้วแต่ชอบนะครับ ไปดูยกที่5ครับ ยกที่5ยกสุดท้ายครับ นั่นแหละมองไม่เห็นอีกทีครับ โอเคมองเห็นแล้ว นี่ลบแล้วก็คืนไม่โดนครับ บังแล้วก็คืนครับบังขวาแล้วก็ขึ้นซ้ายบังขวาบังขวาขึ้นซ้ายนะครับ โดนขวา อันนี้ไม่คืนครับจริง นี่โดนอีกทีครับผมก็ เอาคืนครับอันนี้ บังแล้วก็คืนครับ โดนนะนี่โดนครับ บังแล้วก็คืนครับ โดนอีกทีครับซ้ายไม่หนักแต่โดนครับอันนี้ก็โดนครับ อันนี้บังแล้วก็โดนอีกทีครับ บังนะครับผมบังนะครับสะดุ้งแต่บังนะครับ คิดว่าบังแข้งก็ผมไฟนี้ผมบังค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ ของใครใครชอบใครนะครับ ผมไม่ว่านะครับผมก็ยอมรับการตัดสินอยู่แล้วครับ <laughs> มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับแต่ดอกสุดท้ายผมได้นะครับก็คือผมบังแล้วก็โต้นะครับ อันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับเพราะว่าพี่เลี้ยงของผมก็บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่เลี้ยงของเขาก็พอแล้ว ผมก็ทีนี้ผมอาจจะ ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าเดินเดี๋ยวเขา นี่เป็นดอกอีกดอกครับผมบังแล้วก็คืนนะครับของเขา อันนี้ผมบังแล้วก็1 2นะครับอันนี้บังแล้วก็ได้1นะครับเพราะว่าอีกอันหนึ่งเขาบังนะครับแต่ดอกที่2โดนนะครับ ผมว่า ความหนักของแข้งนะครับแข้งซ้ายกับแข้งขวาของ เราทั้งคู่นะครับยกที่4กับยกที่5ไม่ค่อยหนัก นะครับทั้งคู่นะครับแต่ว่ามันยังโดนอยู่ครับก็คือมีคะแนนนะครับ อันนี้น่าจะไม่ชกแล้วครับเพราะว่าทั้ง พี่เลี้ยงทั้งคู่ก็บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วก็เลย ผมก็ แบบนี้ จริงๆไม่รู้ต้องฟังพี่เลี้ยงหรือไม่ต้องฟังนะมันเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไปเดินแล้วก็ไปเสียเปรียบเขาเขาจะว่าแบบเฮ้ยทำไมเดินชนะแล้วทำไมไปเดินไปเสียเปรียบอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นอดีตแล้วผ่านไปแล้วครับเราต้องยอมรับนะครับเราต้องเรียนรู้ว่าเราทำอะไร ได้ดีทำอะไรไม่ดีนะเราต้องทำอะไรให้ดีกว่านี้ครับแต่ ผมคิดว่า ไม่แน่ใจครับถ้าไฟหน้านะครับจะต้องเดินแรกกับเขาอย่างเดียวครับถ้า กรรมการไม่พอใจในคำชกของผมนะครับแบบนี้ เขาจะให้ผมชกแบบต่อยแบบเดินอย่างเดียวอะไรเนี้ยผมก็ ถ้าต่อยกับพี่สันอีกทีน่าจะต้องเปลี่ยนสไตล์อีกทีนะครับ เพราะว่าไฟนี้ผมคิดว่าผมทำแบบดีที่สุดอยู่แล้วนะครับก็คือบังอาวุธของเขาตลอดนะครับแล้วต่อโต้ตลอดนะครับ แต่เขายังชมมือของเขานะครับผมก็ดีใจนะที่พี่เสกสรรได้ชัยชนะนะครับวันนี้ เมื่อวานนะครับแต่ผมก็เสียใจที่ผมเป็นคนที่ แพ้นะครับที่ไม่ได้ชนะ อันนี้ผมพยายามให้เขา พยายามอุ้มอาจจะไม่ได้ครับหนักหนัก อุ้มไม่ไหวครับอุ้มไม่ไหว ไปไว้เขาแล้วก็ชูมือนะครับชูมือ เสกสรรนะครับผมก็ ยอมรับไปแล้วครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมต่อยดีนะแต่ ผมก็มีหลายอย่างที่คิดว่า จะต้องทำดีกว่านี้นะครับคลิปเสร็จแล้วนะครับไฟผมดูไปแล้วนะเราดูกันไปแล้วนะครับผมก็ ต้องยอมรับการตัดสินนะครับอันนี้ไฟนี้แพ้พี่เสกสรรนะครับ แต่ ยังไงถ้ามีโอกาสเจออีกไฟนะครับน่า จะสนุกนะครับน่า จะต้องไปแลกกับเขานะครับนี่แหละเพราะว่าไฟนี้ผมตั้งใจว่า อยากจะใช้แบบ ความฝีมือนะครับความเทคนิคนะครับก็คือ ออกแข้งซ้ายแล้วก็ เก็บระยะให้ได้นะครับ แต่ ไม่ได้ชัยชนะ กลับมานะก็เลยจะต้องเปลี่ยนสไตล์อีกทีนะครับเดี๋ยวลองดู ไฟหน้านะครับจะเป็นยังไงครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปกับผมนะคืนนี้ครับแล้ว ถ้ามีอะไรก็ฝาก ลองคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ